สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปุ๋ยพาเด็กๆมาเที่ยวที่วิลล่าแอดออนออร์แกนิกฟาร์มค่ะ ตรงนี้จะมีสวนเด็กให้เล่นด้วยนะคะ นี่ ไบร์ทชอบมากเลยนะคะ ที่ได้เล่นวิ่งปีนป่าย แล้วก็นั่งเล่นสไลเดอร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นลานให้เด็กๆเล่นนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งให้คุณพ่อคุณแม่นั่งข้างๆลานตรงนี้ได้เลยค่ะ สนุกไหมคะ เดี๋ยวไปดูสัตว์นะ ขอดมกาแฟก่อน แล้วเราจะพากันไปดูสัตว์กันนะคะ นี่ที่นี่จะมีสวนสัตว์เล็กนะคะ เราสามารถสั่งตะกร้าผักได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะกี่ตะกร้าก็ได้ก็สามารถเข้าได้หมดเลยนะคะ อันนี้ตะกร้าเพียง 100 บาทเท่านั้นค่ะ อะไรเนี่ย แมงอะไรเนี่ยพี่ไป
กินหมดเลยอ่ะ
มีอีกเยอะเลยนะ
จับเลย จับเลย ดูหัวสิ เดี๋ยวทีละอันสิ พ่อถือให้ทีละอัน อ่ะ อ่ะ
ดูปากมันตวง ก็จะไปแกล้งมันสิ ปากมันขยับยิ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 บนั่นน่ะ กินได้เหรอ
อยากกิน ให้สัตว์กินด้วย
ฮะ บิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์เอาแครอทไปกินเองเหรอ ใช่เหรอ หมูเหรอ
แม่ เดี๋ยวดูหนูไปเจอแครอทตกมา
หมูเหรอ
หมูกินอะไร
หมูกินอะไร โอ้ย หมู หมู หมูเด้งหรือเปล่า
ที่นี่จะมีสัตว์เยอะแยะมากเลยนะคะ ถ้าใครได้มาแถวสันกำแพง แวะมาเที่ยว Villa at On Organic Farm ได้เลยนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวหาน้องๆ กันนะ